วันนี้ท้องฟ้าสวยไหมคะ
สวยครับ
อุ้ยดูสวยจังเลย พระอาทิตย์สวยจังเลย ไหนชี้ให้ผู้ชมดูหน่อยสิ
นู่นมีจรวดด้วย
อุ้ยใช่ใช่
แล้วก็มีบ่อปลาเต็มเลย
มีบ่อปลาด้วย
มีนกด้วย
อ๋อเอาวันนี้ฟ้าสวยเนาะ
6 7 8 9 10 11 12
รับเพื่อน
12 ตัว 13 14 14 ตัว 15 16 17 8 18 ตัว
18 ตัว ให้จินตนาการมองก้อนเมฆ ตอนนี้ก้อนเมฆหนูว่าเหมือนตัวอะไร
ตอนนี้ก้อนเมฆเหรอ จินตนา เราอย่าจินตนาการลึกนะ ตอนนี้จินตนาการว่าก้อนเมฆ
เขานอน เขานอน
ก้อนเมฆมันเป็นแบบ
คน
เป็นแบบรถสปอร์ตที่ไม่มียาง
เออเรื่องก่อนเรื่อง
รถสปอร์ตไม่มียาง แล้วก็ไม่มีคนขับด้วย
ไม่รู้ว่ามันตัวอะไรสักอย่างเพราะมันมีสีแดงๆ
มัน
ตาเลยมันอ้าปากด้วย ดูงู
แมงป่อง มันแมงป่องแล้วมันมีแต่หรือปูดี ปูหรือแมงป่อง
นก
โอ้
เป็นนก
พี่ว่าแมงป่องได้เพราะว่ามันมีแขนแล้วมันไม่มีขาด้วย